ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์ที่ 21 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง จงตะกละพระคำด้วยความปรารถนาและความเข้มข้น และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ใน 2 เปโตรบทที่ 3 ข้อที่ 18 แต่ขอพวกท่านจงเจริญขึ้นในพระคุณและในความรู้ของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พี่น้องคะ 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 2 กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพวกท่านจงละทิ้งความชั่วทุกอย่าง และการล่อลวงทุกรูปแบบ ความไม่จริงใจ ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกชนิด เช่นเดียวกับทารกแรกเกิด จงปรารถนาน้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปน เพื่อโดยน้ำนมนั้น พวกท่านจะเติบโตขึ้นสู่ความรอด ข้อนี้ให้ความเข้าใจอันน่าทึ่งเกี่ยวกับวิธีการเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณ และชีวิตที่พวกท่านควรจะดำเนินไป คุณต้องละทิ้งร่องรอยของความชั่วร้าย การหลอกลวง ความไม่จริงใจ การเสแสร้ง ความอิจฉาริษยา และการใส่ร้ายทุกประการ พระคัมภีร์ฉบับ The Living Bible แปลไว้อย่างไพเราะว่า จงละทิ้งพฤติกรรมชั่วร้ายเก่าๆของพวกท่านเสีย จงละทิ้งการหลอกลวง และความคดโกงทุกอย่าง อย่าอิจฉาริษยา หรือพูดจาใส่ร้ายผู้อื่นลับหลัง แทนที่จะทำสิ่งเหล่านี้ต่อไป พระเจ้าทรงสั่งสอนว่า จงปรารถนาน้ำนมแห่งพระวจนะอันบริสุทธิ์ เพื่อพวกท่านจะเติบโตขึ้นโดยพระวจนะนั้น พระองค์ต้องการให้คุณเจริญเติบโตขึ้นในความรอด บัดนี้เมื่อท่านได้รับพระคริสต์แล้ว จงมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในพระคำ จงปรารถนาที่จะเจริญเติบโตในสิ่งต่างๆของพระเจ้า จงปรารถนาพระคำของพระเจ้าด้วยความมุ่งมั่นและความปีติยินดี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมได้พบกับผู้คนมากมาย ที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะเจริญเติบโต พวกเขาหิวกระหายองค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขาตั้งคำถาม ค้นคว้าพระคัมภีร์ เข้ารวมกันนมัสการเป็นประจำ และปรารถนาที่จะเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่งดงามเสมอที่ได้เห็น พี่น้องคะ จงมีความตะกละในพระคำอย่างต่อเนื่องและจริงใจ ในโคโลสีบทที่ 3 ข้อที่ 16 กล่าวว่า จงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่านอย่างบริบูรณ์ จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยปัญญาทั้งสิ้น จงร้องเพลงสดุดี เพลงนมัสการ และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ โดยการขอบพระคุณพระเจ้าในใจของท่าน จงให้ความอยากในพระคำของคุณไม่รู้จักอิ่ม เช่นเดียวกับโยบ จงนับถือและปรารถนาพระคำมากกว่าอาหารที่จำเป็น จงทำให้เป็นความปิติยินดี แล้วทุกสิ่งที่คุณทำจะเจริญรุ่งเรือง อ่านสดุดีบทที่ 1 ข้อที่ 1 ถึง 3 ฮาเลลูยา นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณ ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับพระคำของพระองค์ ที่เสริมสร้างและสถาปนาความเชื่อของข้าพระองค์ โดยพระคำของพระองค์ ข้าพระองค์เจริญเติบโตขึ้นสู่ความรอดอันบริบูรณ์ เข้มแข็งไม่หวั่นไหว และเกิดผลในการงานที่ดีทุกอย่าง เจริญรุ่งเรืองและมีสุขภาพดี ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์